เพิ่งจะชิงแชมป์โลกเสร็จไปไม่นานนะครับพี่ตูนก็ต้องเตรียมตัวในการลงแข่งในเดือนหน้าอีกแล้วนะครับผมซึ่งรอบนี้ก็เป็นรายการแข่ง Thailand Open Master นะครับผมที่โรบินสันศรีราชานั่นเองนะครับประมาณวันที่ 12 นะครับผมประเด็นมันอยู่ตรงที่พี่ตูนตอนนี้น้ำหนักตัว 96 กิโลนะครับผมแต่ต้องกดน้ำหนักตัวให้ลงผ่านถึง 79 กิโลในเวลาแค่ 40 วันเท่านั้นเองนะครับฮะ 40 วันจะบ้าแล้วครับผมโอ้โหรอบนี้จะต้องเหนื่อยขนาดไหนครับเนี่ยไม่น่ากินซะเยอะเลยนะครับแค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะครับผมพี่ตูนบอกได้เลยนะครับว่ารอบนี้พี่ตูนจะไม่
บอกได้เลย
cardio เยอะแล้วนะครับผมแต่จะเน้นการตัดอาหารให้มันน้อยลงมากๆแล้วก็เน้นการพักผ่อนให้มันมากขึ้นนะครับผมก็ไม่ได้ตัดน้อยทุกวันนะครับผมดูตามสภาพถ้าไม่ไหวก็กินประมาณนี้นะครับโปรแกรมการฝึกที่ใช้ในช่วงนี้ก็จะต้องเป็นแบบ ultra high rep นะครับผมแล้วก็จะมีการฝึกซ้อมวันหนึ่ง2รอบ cardio ก็แค่2รอบพอนะครับไม่เอา9ชั่วโมงนะฮะรอบนี้เอาแค่2ชั่วโมงก็พอแล้วครับการฝึกแบบ ultra high rep ก็คือการฝึกแบบ 30-40 ครั้งโดยประมาณนะฮะต่อเซตหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าล้าวลานมากๆฮะก็พูดง่ายๆว่ามันไม่สามารถยกครั้งที่41 ขึ้นได้แล้วนะครับเรียกว่าใจจะขาดแล้วเอาไม่ขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผมต่อเซตนะฮะพี่ตูนก็เล่นประมาณ5เซตนะครับตารางการฝึกที่ผมใช้ก็ basic มากเลยครับผมซ้อม5วันพัก2วันนะครับโดยรอบเช้าพี่ตูนก็จะเล่นเป็นขานะครับรอบเย็นนะครับผมก็จะเล่นเป็นช่วงบนนะครับสลับกระจายกระจายกันไปนะครับจะได้ไม่ซ้ำก็รอบนี้พี่ตูนจะโฟกัสการพักผ่อนให้ดีที่สุดครับผมเพราะว่าการ cardio 9 ชั่วโมงเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยมันเผาผลาญไขมันได้น้อยมากๆเลยนะครับรอบนี้ก็มาคอยดูกันนะครับผมว่าพี่ตูน cardio น้อยลงขนาดนี้นะฮะแต่ว่าจะสามารถลดน้ำหนักได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับราวๆ20 โลใน40 วันจะทำยังไงเนี่ยเจ้าตูนทำนะทำได้ครับแต่ว่าแค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะครับผมจะต้องเสียมวลกล้ามเนื้ออีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนึกว่าจะขุนกล้ามเนื้อขึ้นมาให้ดิบๆเถื่อนๆซะหน่อยนะครับหรือว่าเราจะลองเปลี่ยนรุ่นไปแข่งเป็น
มัน เอ๊ะ
Athletic Physique รุ่นเดียวกับพี่บ่าวไข่เจียวดีครับเนี่ยไปคิดมาก็เริ่มเครียดแล้วนะครับต้องการลดเร็วๆเนี่ยสงสัยต้องติดต่อวิตามินจากน้าโบ๊ทแล้วหรือเปล่าครับเนี่ยล้อเล่นนะครับผมไม่อยากลากยาวแล้วนะฮะก็รอบนี้กะว่าจะทำการ
คิด
diet แบบสบายๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายแล้วก็กะว่าจะไม่มี cheat day cheat meal เลยนะครับก็ผู้ชมทางบ้านก็ห้ามทำตามตูนเด็ดขาดนะครับผมลดน้ำหนักที่ดีลดประมาณสัก 2-3 โลต่อเดือนก็พอแล้วนะครับถ้ารีบลดเร็วเกินไปคนอ้วนมากๆมันจะย้วยเอานะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อ้วนมากตัวมันก็จะหลวมๆหน่อยนะครับรู้สึกไม่ค่อยตึงไม่กระชับสรุปแล้วคือไม่ดีสักอย่างเลยนะครับการลดความอ้วนที่ดีต้องลดแบบเรื่อยๆไม่โลภนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกวันตามนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปเชียร์ตูนที่โรบินสันศรีราชาด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเอาละขอตัวไป cardio ก่อนนะครับ